ผักบุ้งแฟมิลี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับครอบครัวผักบุ้งแฟมิลี่
วันนี้มาทำอะไรกันคะสามพี่น้อง
ทำอะไรไปดิ ทำอะไรบุ้ง
อุ้งท้องอืดเหรอคะ
ไม่ค่ะผงอีโนเคยเห็นในเกมไหมคะที่เขา
คุณได้สปอนเซอร์อีโนเหรอ
ใช
ไม่ใช่
่
อะ
ไม่ใช่
นัดกันมาแล้วหมดเนี่ย
ฮะ
คืออีโนนะคะเราจะทำการเอาอีโนเข้าปากนะคะ แบบผงอีโนนะคะใส่ลงไปในปากแล้วเราก็กินน้ำนะคะ
แล้วไงอีก
แล้วใครแบบ บ้วนออกก่อนคนนั้นแพ้นะคะ
เออใครบ้วนออกก่อนคนนั้นแพ้คนนั้นต้องโดนจับโยนลงน้ำ
ไม่
ถูกแล้ว
โอเค
อีนะ
โอเคเป่ายิงฉุบค่ะโอวาเนาะ
ยางยิง
อืม
เอาโอน้อยออก
ไม่สามคนไง
โอ้น้อยออกใคร
โอน้อย
ออก
ออกเอาไม่ใช่
ปีออกไงปีดำอ่ะ
ยางยิงเอางั้นพี่เอาก่อนเดี๋ยว
เอายังอ่ะ
เริ่มแล้วนะคะ
ไป
เดี๋ยวเทน้ำเข้า
มึงกลัวพี่มาโค
เข้าปากก่อนเข้าปากไปก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ
ตอนเข้าปากจะไม่มีอะไร
บุ้งรู้แล้วแต่ตอนใส่น้ำเนี่ยแหละบุ้งขอพูดก่อนบุ้งขอยอมแพ้บุ้งขอพูดก่อน
อย่า
ได้ไหมอ่ะ
สู้ก่อนดิสู้ก่อนดิ
ไม่เอาบุ้งเอาครึ่งสองพอ
ไม่หมดเลย
เดี๋ยว
เทเลยพร้อมกัน
พี่มาโคบุ้งกลัวเดียวดิ
หนึ่ง มา
บุ้งกลัว
จับเวลาเลย พี่โคเริ่มแล้วค่ะมุ่งเร็ว ใส่น้ำเร็ว
กลัว
ใส่น้ำ
ไม่ร้องมันตึงอ่ะ ไอ้คนจะพูดร้องน้ำลายตัวเองนะเนี่ย
กลัว
เร็ว
กลัว
เอาบุ้ง เอาบุ้งจะโดนนะ
เดี๋ยวบุ้งโดนนะเร็วๆสิ
เราจะจับเวลาให้พี่โคก่อนเลยพี่โคใส่เลยใส่น้ำเลยค่ะ
3 2 1เข้าไปเลย
3 2 1ใส่ค่ะพี่โคอ้าวผักบุ้งแพ้แน่นอน เร็ว
ยังไม่ถึง3 วิเลยรีบปูดออกทำไม
3 2 1ยังไม่ถึงไหนเลยพี่โค
ยังมาตั้ง3 วิปูดออกมาละ
ฮะ
โอ้โห
เป็นฟันนะ
พี่โคอะไรของพี่โคคะ
มาแล้วมันแรงนะหัวสั้นแล้วหัวสั้น
เขาอมมืองานไงน้ำลายมันออก
โอเคนะคะสองคนที่พร้อมยังคะ
พร้อมค่ะ
พร้อม
เดี๋ยวเข้าใกล้นิดนึงค่ะพี่โคเข้าใกล้นิดนึงค่ะโอเคค่ะ พร้อมแล้วก็เรานับ 1 ถึง
ห้ามนะห้ามเกมนะ
3นะคะคุณฉีกซองรอได้เลยค่ะ
มา
พี่ฉีกเลย
โอเคมา
โอเคได้ยัง
อันนั้น ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหัวเราะกันไป ไปดิมาดิ เอาไม่เอาเอาไม่เอา
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อม
1 2 3อะไรของคุณคะคุณเมจิยังไม่ทันถึง พี่โคยังอดทนอยู่พี่โคยังอดทนเยอะ เมจิ
โอ้โห
อะไรของคุณอะ
มันเป็นอย่างนี้อ่ะ
สนุกสนานมากไหมคะคุณ
เราพยายามว่ารู้อยู่ในปากเรา
อะไรคะพี่มิโค โคไปแล้วค่ะ
ยังไม่หมดเลย
นี่นะคะมันเป็นยังไงบ้างพี่เมจิ
โอ้
ฮะ
แนะนำอย่าเล่น
ทำตามได้แต่ว่า ต้องลดปริมาณลงนิดนึง นิดนึง
เออจริง
พี่มิโค
ครับผม
ตอนนี้ถึงกระบวนการอะไรคะ
ผู้ชนะต้องทำโทษคนแพ้ครับ
ใครคะ
พี่ไม่โคแพ้
เดี๋ยว
พี่ไม่โคแพ้
ชนะ นี่ผมคิวสองคนนี้ไปแล้วนี่ ผมคิวสองคนนี้ไปแล้ว
คนหนึ่งแพ้เพราะว่าอะไรคะ
โอ้เพราะว่าเขาไม่ยอมกิน
เขาไม่ยอมกินนะคะก็เลยแพ้นี่
ต้องแพ้
แล้วอีกคนล่ะคะพี่มิโค
มีคนแพ้เพราะว่าความอ่อนของเขาครับ
ความอ่อนของเขาปัญญาหรือว่าอะไรคะ
ต้องไป ฝึกมาอีกเยอะนะครับการความอดทนมันยังน้อยไปนิดนึงนะครับ
ความอ่อนหรือสติปัญญาหรืออะไรคะ โอเคคุณอุ้มไปค่ะคุณจะเอาคนไหนลงก่อนคะ
คนนี้
อันนี้ก็หน่อย
โอเคค่ะ
ไม่อยากให้พี่เอา
ปล่อยมือปล่อยมือออก
โยนไปไกลๆ
เอานะนี่คือ
ห้ามล้างมุ้งปล่อยห้ามล้างเดี๋ยวหัวจะฟาด
วิธีของผู้แพ้นะครับ
อ้าว
เหยื่ออะไรต่อไปเชิญฮะ
เชิญเมจิค่ะคนต่อไปค่ะ
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอย่าเข้ามาอยู่ตรงนั้นที่ในการอุ้มคนน้ำหนักตัวที่เยอะนะครับออกมาหันหน้าไปทางกล้อง
อยู่ตรงนั้นอยู่นั่น ขยับไปอยู่
คือเราอย่างนี้
บอกพี่อะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณ
เราไม่ต้องอุ้มเลยครับเราก็เอาคนลงไปเลย
ฮะ เป็นไงบ้างคะพี่เมจิ วันนี้ภารกิจสองคนนะคะภารกิจอีโนของคุณไม่สำเร็จนะคะ
ชมเอ
พี่โคเป็นไงบ้าง่คะ
ยชมงาม
ผู้ชนะมันมีความสุขอย่างนี้
อะไรนะ
อย่าทำฉันนะ
ไม่แบบนี้ฉันเปลี่ยน
ดูผักบุ้งดิ
อ๋อเหรอครับเตอร์
เอ้ ย
โอ้ my god
เย้
ผักบุ้งล้มมวยหรือเปล่าเนี่ย
งานงอกเลย
ฮะ
งานงอกแล้วไม่มีเจลใส่แล้ว
ล้มมวยหรือเปล่า อยากได้เงิน500เลยล้มมวยกันหรือเปล่าฮะ
เย้
ไม่ล้ม เดี๋ยว
ฮะ
500
แบ่งพี่250แบ่งพี่คนละครึ่ง
ไม่
กายคน
ไม่
โอเคค่ะภารกิจนี้
ก็ได้ก็ได้
ชุ่มฉ่ำไปด้วยแม่น้ำนะคะ
แม่แล้วมึงจะได้ไหมคะ
บ๊ายบายแม่หลอกเฉยๆ
บ๊ายบาย
แม่แกล้งเฉยๆแม่ไม่ให้ 500
โอ้โหเปียกปีเลย
แม่แกล้ง
เปียกปีเลย
แม่แกล้งเฉยๆ
แม่ ไม่ยุ่งเอ้า โอ้
อะไร
เป็นอะไรเป็นอะไรเนอะ
บายเจอกันเกมหน้าครับเจอกันเกมหน้าฮะ
บ๊ายบายค่ะ
ทุกคนดูนี่
มีคนคิดเกมให้เราด้วย
ทุกคนเดี๋ยวยืนมาแล้วพี่